สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มไลค์ในโพสต์ Facebook กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google นะคะ พิมพ์คำว่า kmm-th กันมาได้เลยนะคะ ในตัวลิงก์ของ kmm-th ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ เป็นเว็บปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามทุกแพลตฟอร์มของเฟซโซเชียลมีเดียเลยนะคะกดกันไปด้านในได้เลยค่ะ มาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm-th แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ ลองเลือกสรรใช้บริการกันไปดูนะคะ ในตัวบริการเองนะคะมีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะคะ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอีกหลากหลายบริการเลยนะคะในหลากหลายแพลตฟอร์มด้วย ในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ และอีกหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะ
เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ อย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ 2 ติ๊ก สมัครกันเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ
เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการไปกันได้เลยนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ มีทั้งต่างชาติและคนไทยด้วยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้เลือกเป็น Facebook นะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็นหมวดหมู่บริการของรวดเร็วที่สุดแล้วกันนะคะ ในบริการตรงนี้นะคะ ขอเลือกเป็น 5435 ตรงนี้แล้วกันนะคะคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองค่ะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ ขอเป็นโพสต์แรกนี้แล้วกันนะคะกดตรงเวลาก่อนเข้ามานะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะนำลิงก์มาวางกันได้เลยค่ะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 50 ใส่กันไป 50 นะคะ ในราคา 4 บาทเองนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ กดส่งกันไปได้เลยค่ะ ระบบก็ได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ พร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะคะ คือเรื่องของเพื่อนเองทั้งหมดเลยนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองค่ะเพื่อนท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์จากด้านหน้าตรงนี้ ส่งให้แอดมินกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ในแต่ละออเดอร์นะคะ ก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายและตัวลิงก์นะคะ ที่สามารถตรวจสอบได้กันที่ด้านนี้กันเลยนะคะ สถานะตอนนี้นะคะรอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ
มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน QR code ตรงนี้นะคะ ใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวสแกน QR code ก็จะขึ้นมานะคะ ก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะ ในส่วนของการโอนเงินตรงนี้นะคะ โอนเงินผ่านธนาคารนะคะของหน้าบริษัทเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอนเงินเสร็จแล้วนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ ยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ ไปดูตัวคริปโตกันนะคะ ตัวคริปโตตรงนี้นะคะ โทษนะคะ ไปดูตัวชิวเพย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชิวเพย์นะคะ ด้านในตัวชิวเพย์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน TrueMoney ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอังเปากันนะคะ ตัวอังเปา Wallet ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างซองอังเปาของ True Money Wallet นะคะ ตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะ ไปดูตัวคริปโตค่ะ ในหน้าตัวคริปโตตรงนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะ สามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถ นำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะก็ปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ รองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ สามารถเลือกดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ
ตอนนี้นะคะยอดไลค์ Facebook ก็ขึ้นกันมาแล้วค่ะเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ ของ kmm-th ก็ กดจากลิงก์ด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ ลองเลือกไปดูรายละเอียดด้านในก่อนได้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ